สับต้มยำหอมกลิ่นมะนาวยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปต้มกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกใส่บะหมี่ลงไป ขั้นตอนแรกใส่บะหมี่ไวๆลงไป เดี๋ยวก่อนนะครับ ใส่น้ำลงไป ใส่ดูนะครับ ใส่น้ำมันลงไป เครื่องปรุงรสหมูสับต้มยำนะครับ ขั้นตอนแรกใส่เครื่องปรุงลงไป คนให้เข้ากัน โห อร่อยมาก โห น่ากินจังเลยครับ จะกินมันนะครับ ปิดแก๊ส เทใส่ถ้วย เทใส่ เทใส่ถ้วย เติมด้วยมะนาว น้ำตาล เสร็จเรียบร้อยกับไวไวรสหมูสับต้มยำหอมกลิ่นมะนาวยิ่งขึ้นนะครับ ใครทำได้ง่าย อร่อยยิ่งง่ายขึ้นนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์กดให้นะครับทีนี้สวัสดีครับ